สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น เอ็ม วี ไอ พี ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบสามเท่าเลย ตัว เอ็ม วี ไอ พี เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย เฮ้ยโยสวัสดีครับทุกคนครับอยู่ผมอีกแล้วนะครับผมนะนิจิคนในคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะครับในวันนี้ครับเราอยู่กับ ไอ ดี ที่สองของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเปิดกาชากันแบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับผมเพิ่งซึ่งแบบอยากจะบอกว่านี้ยาวจริงๆ คือแบบมีตั๋วกาชาฉลองครบรอบสิบเอ็ด ปีที่ดองเอาไว้เยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับจะออกตัวละครที่เราต้องการหรือเปล่านั่นเองนะครับอ่ะเริ่มที่ ไอ ดี สองกันเลยครับไปไปที่กาชากันเลยนะครับ ไอ ดี นี้น่าจะมีเยอะไหมมีอยู่ สี่ร้อยห้าสิบ ใบนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดกันเลยฮะ แบบ non stop แบบยาวๆไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ ใบ มาดูซิว่าตัวละครหน้าตู้เนี่ยจะออกบ้างไหม แล้วก็ตัวแสงมืดนะครับ จะออกบ้างไหมนั่นเองนะครับ ซึ่งตู้นี้เนี่ยมีอัศวินอยู่นะครับ ซึ่งผมก็อวยว่าอัศวินเนี่ยน่าจะเก่งที่สุดในรอบนี้แล้วนั่นเองนะครับผมนะ มา สี่ร้อยห้าสิบ ใบฮะ ไอ ดี แรก ไอ ดี สอง นะครับ เดี๋ยวค่อยๆเปิดไล่ไปฮะว่าอ่ามันจะออกเมื่อไหร่นะครับ ผมเปิด สี่ ไอ ดี รวดเลยครับนะ เดี๋ยวเป็นคลิปแบบรีบๆเลยเขาไม่ได้แบบพูดคุยอะไรเยอะนะครับ เราจะเปิดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวคลิปมันยาวเกินไปฮึบไปมังกรออกหน้าตู้ฮะอ่ะเอาสิ ผมอยากรู้ว่าไอตัว เอ้ยสองตัวเฮ้ยเอาเรื่องว่ะ <laughs> ตัวเอ้ยโอ้โหรอบนี้เอาตัวดีจังอ่ะตัวหน้าตู้ออกมาประมาณสองตัวฮะอัศวินจะออกเมื่อไหร่ต้องมาดูกันครับอือหือไอ้บาวอีกแล้วปลาฉลามออกดีฮะออกดีเกิน ออกกำลังกายไม่เอา มาดูซิว่าไอตัวอัศวินเนี่ยจะออกนะครับ ตรงกับ ไอ ดี ไหนตอนตอนนี้ ไอ ดี สอง เรากำลังเริ่มเปิดดูย่างหนังอินดี้โททีเมอรี่โอ้โหอีกแล้วโอ้โหแจกเลยเนี่ยออกดีเกินโอ้โหโอ้โหเอ๊ะทำไมมันซ้ำตัวมันซ้ำบ่อยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหซ้ำบ่อยมากไม่เป็นไรไปกันต่อเราเปิดกันไปแบบรวดเร็วฮะไปเรื่อยๆเลยนะครับช่วงนี้เกมอาจจะหมุนหน่อยนะครับหรืออาจจะไม่เรียกว่าหน่อย <laughs> เกมตอนนี้ก็เปิดมาประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับเนาะแต่มันก็ยังหมุนอยู่นะครับผมเนาะแล้วก็ปัญหาพวก อ่าพวกด่านรถไฟใช่ไหมนะครับทุกคนตอนนี้ที่แบบบางคนอาจจะมีปัญหาอยู่นะครับปัญหาล็อกอินอัปเกรดพวกนี้นะครับเดี๋ยวรอให้เกมเขาแก้ไขเพราะว่าตอนนี้เขาก็ประกาศออกมาแล้วแหละนะครับว่ากำลังจะตรวจสอบปัญหาแล้วก็ให้รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผมเนาะให้เวลาเขาตรวจสอบแล้วก็แก้ไขก่อนนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าคนที่อ่าทำภารกิจใดๆไม่ได้เลยเนี่ยนะครับผมเนาะผมว่าเดี๋ยวเขาก็น่าจะมีชดเชย อ่าส่งมาให้ของแต่ละ ไอ ดี นะครับในในกล่องเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกมเขาผิดพลาดจริงๆนะครับเดี๋ยวเขาจะชดเชยให้ตามจำนวนที่เราควรจะได้หรืออาจจะได้มากกว่านั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เกมเนี่ยนะครับจะต้องทำนะครับหลังจากที่เขาแก้ปัญหาเสร็จนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเล่นเท่าที่เล่นได้ไปก่อนเพราะว่า ไอ ดี แต่ละคนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยก็เหมือน ไอ ดี ของผมเนี่ยของผมสี่ ไอ ดี เนี่ยไม่มีปัญหาใดๆเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเล่นได้หมดผมไม่มีปัญหานะครับแต่จะมีบางคนที่แบบเอ้ยในอุปกรณ์ Android บางเครื่องนะครับของบางคนเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นเนาะบั๊กช่วงนี้ก็มีเยอะครับมีปัญหาเกิดขึ้นในเกมเยอะฮะ และ อ่าอัศวินแล้วมันก็ยังไม่ออกนะมันออกแต่สมชายทุกคน เออมันก็ออกแต่สมชายอ่ะ <laughs> ไม่เอาสมชายได้ไหม เนี่ย <laughs> ไม่เอาสมชาย โอ้โห ไม่บอกบอกไม่บอกไม่เอาสมชาย ไม่เอาสมชาย พอแล้วสมชายเยอะเกิน แสงมืดในอ่าในตู้ฟรีที่ออกยากจริงนะ เหลือหนึ่งร้อยใบสุดท้ายฮะไอดีนี้ จะออกหรือไม่ โหออกถือว่าออกยากนะสี่ร้อยกว่าใบที่มันจั่วไม่ติดแสงมืดเลยนี่คือแบบยากบอกเลยยากมาก มันน่าเกลียดมากนะ ที่ ธาตุพิเศษในตู้ฟรีมันจะไม่มี โอ้มันออกแต่อะไรก็ไม่รู้อะ อ่ะห้าสิบใบสุดท้ายอะโห ไอ ดี สองเราจะแบบ เราจะไม่ได้เพิ่มใช่ไหมเนี่ย ไอ ดี นี้มีบาร์อัศวินแล้วครับแล้วก็รีวิวไปในคลิปล่าสุดนะครับเพราะฉะนั้นได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าถ้าได้มามันก็จะบวกเพิ่มไงเออมันจะได้แบบเก้าดาวบวกหนึ่งอะไรอย่างงี้ ดุริยางออกกำลังกายอีกแล้วมูนเตียวหุยจระเข้โอ้โหพ้นที่บุรุโป่งโอ้เอ็ดเวิร์ด หมดแล้วฮะ ไอ ดี นี้ อ่ะ ไอ ดี แรกนะครับสี่ร้อยห้าสิบใบนะครับก็เงียบ <laughs> เงียบกริบเลยโอเคเดี๋ยววาร์ปกันไปใน ไอ ดี ที่สามดีกว่านะครับผมเอาวาร์ปกันไปเลย เอาละมาต่อกันใน ไอ ดี ที่สามนะครับ ไอ ดี ที่ค่อนข้างดวงดีกับตัวละครหรือเปล่าวะ <laughs> ในช่วงแบบสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆ ไอ ดี นี้คือแบบดวงดีกับตัวละครมากเดี๋ยววันนี้มาดูกันว่านะครับจะได้ตัวอัศวินมาเพิ่มคอมโบตัดแร่ไหมเพราะตอนนี้ตัดแร่มีอยู่สามตัวเลยนะครับคือมีบอลล็อกสองตัวแล้วก็มียมทูตเก้าดาวแม็กด้วยนั่นเองนะครับก็มาดูกันว่าเราจะได้ตัวมาเสริมทีมบ้างไหมนั่นเองนะครับผมเนาะ ไอ ดี นี้มีเท่าไหร่เอ่ย สี่ร้อยใบโอเคมีน้อยกว่า ไอ ดี สองแล้วก็เปิดกันต่อฮะ หวังว่าอัศวินจะออกนะครับใน ไอ ดี นี้บ้างนั่นเองนะครับผมมาส่วนต่อไปฮะ เราก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเนี่ยมันเป็นอของฟรีนะมันเป็นแบบตู้ฟรีอะไรเงี้ยนะครับเนาะแล้วก็มันเป็นแสงมืดเป็นธาตุพิเศษมันก็จะออกยากหน่อยนะครับเราก็ต้องทำใจขึ้นอยู่กับดวงแล้วฮะ คือเกมเขาเอาแจกแบบเอาแสงมืดมาแจกฟรีแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วว่าเราจะเปิดได้ไหม ไปเลย ฮึบต้นไม้ อมยิ้มปฐม Brown โอ้โห สมชาย สมชาย ผมจะเปิดแต่ตู้ของสายพลังนะเพราะว่าผมอยากจะลองดูว่าถ้าเราเปิด สี่ ไอ ดี เลยเนี่ยนะครับเราจะได้อัศวินกี่ตัวเออ ผมอยากจะรู้ครับว่าเราเปิด สี่ ไอ ดี เนี่ยอัศวินจะออกกี่ตัวอ่ะต้องมาลองดูกันฮะว่าตัวไหนมันจะออก เอ้ยไม่ใช่ดิ ไอ ดี ไหนมันจะออก อือซึ่งไอตัวพวกเนี้ยคือมันไม่ได้ตื่นเต้นนะทุกคนคือคือแบบมันเป็นตัวละครที่แบบเราเปิดกาชาไม่ว่าจะเปิดตอนไหนเดือนไหนปีไหนเราก็จะเห็นไอ้ตัวพวกเนี้ยอยู่เป็นประจำ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเห็นเป็นร่างอ่าเจ็ดดาวของของแบบไอ้พวกตัวพวกเนี้ยเราจะเห็นเป็นเจ็ดดาวซะมากกว่านะครับเนาะแล้วก็บางตัวที่แบบร่างต้นเป็นแปดดาวเนี่ยเราเราถึงจะเห็นเป็นแปดดาว อือหือ อือหือตัวบิน อือหือคือไม่ได้อยากเล่นบินดุ <laughs> โอ้ยอัศวินมาแต่เป็นมูล โอ้ตัวใหญ่เลยครับบอย จระเข้มูลมังกร มีลูกโป่ง โอ้โห เงียบมากอีกหนึ่งร้อยห้าสิบใบฮะไปกันต่ออย่าให้เสียเวลาฮะอึ๊บ โอ้โหทหารยามไหม กระบองเพชรโอ้โหไม้อีกตัวหนึ่ง โอ้ไอ้บาวนี้ออกเยอะบาวนี้ออกเยอะคนนี้ออกเยอะอือเด็กประถมกับไอ้บาวปลาฉลามออกเยอะเหมือนกันนะ อ่ะไปกันต่อฮะอีกหนึ่งร้อยใบไอดีนี้ ทำไมทำไมมาดูเงียบจังเลยอ่ะ ธาตุพิเศษธาตุแสงฮะอัศวินครับบาวอัศวินเมื่อไหร่จะออก นี่ ไอ ดี สองนี่คือหมดนี่คือครึ่งทางแล้วนะมังกรฮะ ชุดดำ ผู้บัญชาการโอ้โห โอ้โหขนาดตู้ฟรียังเกลือขนาดนี้ แล้วตู้กาชาแบบปกตินี่จะขนาดไหนอยากรู้จังเลย โอเคไปกันต่อ ปิ๊ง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 ชวบ เชคสเปียร์ซูสเอางุ่นอีกแล้ว ผู้บัญชาการ อัศวินแต่ไม่ใช่แต่มันไม่ใช่บาวเทพสุดเทพโอ้โหเทพสุด เทพสุดออกสามตัวเลยเหรอ เทพสุดทำไมแบบทำทำไมกินพื้นที่ขนาดนี้เทพสุดโอ้โหอ่ะ อีกสี่ร้อยใบก็ก็คือแปดร้อยห้าสิบใบก็ยังไม่ออกนะครับโอเคไม่เป็นไรฮะเราไปกันต่อใน ไอ ดี ที่สามดีกว่านะครับวาร์ปไปเลย เอาเรามาต่อกันใน ไอ ดี ที่สี่นะครับ พูดผิดเมื่อกี้เนาะ เป็น ไอ ดี ที่สี่นะครับ แต่ว่าแบบเป็นเรียงลำดับที่สามนะครับ ในการเปิดกาชาเนาะ ไอ ดี นี้ครับก็ค่อนข้างมีดวงพอสมควรเลยนะครับผมเนาะ ถึงได้ยมทูตนะครับ กับบาร็อกเก้าดาวแถมเมกุมินมาแบกด้วยนะครับ กินโทกิอีกนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครค่อนข้างเจ๋งเลยสำหรับ ไอ ดี สี่ ของเรานั่นเองนะครับผม ไอ ดี สี่ มีกี่ตัว ไอ ดี สี่ มี สี่ร้อยห้าสิบ โอ้โห ถ้าเราเปิดวันนี้เท่าไหร่เนี่ย สี่ สอง เป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สิบสาม หนึ่งพันสามร้อย ใบวันนี้นะครับ อ่ะ สำหรับ สาม ไอ ดี นะนะครับ เดี๋ยว ไอ ดี หนึ่ง เราเอาแบบ ไอ ดี หลักเราเอามาเล่นด้วยนะครับ เอาเปิดด้วยเนาะ ไอ ดี หลักผมเหลือประมาณ สองร้อย ตัวไหมประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวมาหย่อนด้วย เป็นแบบปิดท้ายคลิปไปเลย เชคสเปียร์ โอ้โห มูน สมชาย บากุโร โอ้โห อือหือ ไม่ อือหือ เต็มที่ โอ้โห รัวๆ ไม่เห็นจะมีตัวดีๆเลยเนี่ย ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ เล่นได้นะ ถ้าใครที่แบบเพิ่งสร้าง ไอ ดี ใหม่ๆเงี้ย แล้วจะเอาตัวจากตู้ สิบเอ็ด ปีนะครับ ทั้งพลังว่องไวไหวพริบเนี่ย เราสามารถเลือกตัวดีๆเนี่ย เอาไปเล่นได้นะครับ สายพลังเนี่ยอาจจะมีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ อย่างเช่น เป็น เอ่อบาปฉลามนะครับ เป็นพวก โบนี่นักเรียนอะไรพวกนี้นะครับ เป็นตัวสายพลังที่แบบผู้เล่นใหม่เนี่ยพอจะเล่นได้นะครับผมเนาะ ส่วนถ้าเป็นว่องไวเนี่ยก็ อ่า ว่องไวก็จะเป็นหน้าไม้อะไรประมาณเนี้ยนะครับที่เล่นได้นะ แล้วก็ถ้าเป็นไหวพริบเนี่ยก็เป็นดาวินชีเห็ดพิษฮิเมะอะไรพวกเนี้ยนะครับ เป็นตัวละครที่แบบสามารถเอาจับมาเล่นได้นะครับ ผู้เล่นใหม่ในเดือนนี้ผมว่าได้เปรียบเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้ตั๋วกาชาสีฟ้าในการเปิดแบบตัวละครเอามาเล่นพื้นฐานเลยนะครับผมเนาะ เราก็สามารถแบบได้ตัวเก่งๆเนี่ยเห็นไหมได้ตัวเก่งๆแบบนี้ได้นะครับเนาะ แต่ว่าถ้าอยากได้ตัวโกงๆจริงๆอย่างไอตัวบาวช้างเนี่ยนะครับ ก็ต้องเปิดนั่นเองนะครับ แล้วมันก็ยังไม่ออก <laughs> ฮึบ ทีเผลอ รัวๆ บาวอัศวิน ธาตุแสง ออกแต่เทพสุด โอ้ เงียบเลย ไป ไปกันต่อฮะ เราต้องสู้ฮะ เขาน่าจะยังแจกอีกหลายใบฮะในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเรายังเล่นได้อีกยาวไกลฮะ สูงสุดน่าจะ โอ้โห ไอ ดี นึงเนี่ยหลายประมาณพันกว่ามั้งหรือ สองพัน ผมไม่แน่ใจ พันหก เอ้ย ไม่ใช่ดิ ประมาณ ผมไม่แน่ใจว่ากี่พัน แต่ว่าแบบเขา เขาน่าจะแจกเป็นหลักพันใบแหละครับในรอบนี้เนาะ ชึบ ชึบ โอ้โห อือหือ อือหือ สองร้อยใบสุดท้ายฮะ อันนี้คือคลิปนี้นี่คือเปิดกาชากันแบบไม่ยั้ง เปิดแบบไม่เสียดาย เพราะว่ามันเป็นตั๋วฟรีนะครับ เป็นตั๋ว ตั๋วฟรีที่แบบแจกในอีเวนต์ฉลองครบรอบปีแบบนี้อยู่แล้ว จะมันจะมีทั้ง อ่า ครบรอบปีแล้วก็ครึ่งปีอ่ะ มีทั้งคู่เลยเนาะ ไอตัวตู้กาชาฟรีแบบนี้ แล้วมันก็ ยังไม่มาเลย โอ้โห เอาจริงดิ นี่เราหมดไปเยอะมากนะ ตั๋วฟรีอ่ะ อัศวินยังไม่ออกเลยอ่ะ บาวอัศวินอ่ะ นี่มันจะไม่ออกให้เราจริงดิ อัศวิน ออกเถอะ นี่คือถ้าเปิดแบบ สี่ ไอ ดี แล้วไม่ได้อัศวินเลยนี่คือแบบแย่มากนะบอกเลย ถึงมันจะเป็นแบบตู้ฟรีก็เถอะ แต่มันแต่มันไม่ออกตาม rate เลยอะนะครับ หลักพันใบนี่คือมันไม่ออกนี่นี่มันก็ก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันนะ มันมีอยู่ในตู้จริงปะเนี่ย แล้วเขาไม่มีแบบไม่มีกด info บอกด้วยนะว่าแบบมีอ่าตัวอะไรบ้างแล้วก็แต่ละตัวเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย คือแบบเขาไม่มีตัว info บอกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เดายากด้วยนะครับผมเนาะ ผมว่าเขาน่าจะทำแบบ rate แบบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง เลย <laughs> คือดูจากสภาพการเปิดแล้วนะครับ บางตัวเนี่ยซ้ำแล้วซ้ำอีก บางตัวออกซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับ บางตัวเนี่ยแทบไม่ออกเลยนะครับ อย่างตัวแสงมืดเนี่ยก็คือไม่ออกเลยแบบนี้ ผมว่าน่าจะเปอร์เซ็นต์มันน่าจะต่ำแบบต่ำมากอะนะครับสำหรับตัวแสงมืดเนาะในตู้ฟรีพวกนี้ มาเถอะ เอากำลังกายอีกแล้ว เมอรี่ มูน Brown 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 โอ้ Brown มาติดกันมากแต่ไม่ใช่ Brown อัศวิน Brown อีกแล้ว โคนี่ โคนี่เออโคนี่เรามาซ้ำกันสองตัว โอ้ดูดิ โอกาสที่แบบตัวมันจะออกซ้ำมันยากมากนะ นี่แสดงว่าเปอร์เซ็นต์น่ะมันสูงมากๆจริงๆนะครับ ถึงมันออกออกซ้ำกันแบบติดๆแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผม โอ้โห ไอ ดี นี้ก็บินอีกแล้วฮะ ไอ ดี นี้ อื้อหือ สาม ไอ ดี อ่ะ เหลือ ไอ ดี สุดท้ายครับก็คือ ไอ ดี หลักนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใน ไอ ดี หลักกันครับว่าจะเปิดได้ไหมนั่นเองนะครับผม อ่ะ ไป ไอ ดี หลักเลย เอาละมาถึงใน ไอ ดี สุดท้ายนะครับ ที่เราจะเปิดกาชากันในวันนี้ก็คือ ไอ ดี หลักนั่นเองนะครับ ผมปักเข้าไปใน ไอ ดี หลักกันเลยครับ ไม่พูดเยอะเจ็บคอนะครับผมและ ไอ ดี หลักเรามี หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ เอ๊ะ มีน้อยจังเลยอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบนะครับ เราหาเพิ่มอีกได้ไหม เราหาเพิ่มจากตรงไหนได้บ้าง ในร้านค้ามีไหม หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ หนึ่งร้อยหกสิบ ใบ ถ้าซื้อตรงนี้อีกสี่สิบ ไม่พอ เดี๋ยวจะซื้อกบเก้าดาว เราจะเก็บไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเราจะเปิดแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ ไปก่อนละกันนะครับ สำหรับวันนี้ อ่ะ อัศวินฮะ มีมากมีน้อยรู้สึกว่าเหมือนกันเลยนะครับ มีมากก็เหมือนจะไม่ออก <laughs> มาดูว่ามีน้อยๆนะครับ มีร้อยกว่าใบเนี่ยจะออกไหมนะครับ ไอ ดี หลักเนาะ นะ มาดูกันครับ สุดท้ายเลย มันจะไม่ออกจริงๆดิ พัน อ่า ถ้ารวม ไอ ดี หลักก็จะเป็น พันสี่ร้อยห้าสิบ ใบนะครับ โอ้โห เยอะนะ พันสี่ร้อยห้าสิบ ใบ สี่ ไอ ดี นะครับ ผมเปิดแบบให้หมดในคลิปนี้ให้ดูกันเลยนะครับ อื้อหือ มันก็ยัง อ่ะ ตัวเดิมๆก็เห็นหน้าฮะ เห็นหน้าตัวเดิมๆหมดเลย ไอ ดี ก่อนๆแล้วเนี่ยเราเปิดได้ตัวอะไร ไอ ดี นี้ก็ไม่ต่างกันครับ ตัวละครแบบคล้ายๆกันเลย อ่ะ มาดูกันว่า บาวแสง บาวอัศวิน ออกหรือไม่ มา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  ชวบ เชคสเปียร์อ๋อเชคสเปียร์เมื่อกี้ก็ออกไปใช่เหรอ แล้วก็โรบอตอ เจสสิก้า คาร์บอย บ๊อบ โอ้โห work from home บอสออกกำลังกาย ก็ยังเงียบอยู่ อ่ะ สุดท้ายฮะ ห้าสิบตัวสุดท้าย คือเกมเขาจะทำแบบนี้จริงเหรอ เกม เปิดเป็นพันไหมไม่เห็นเลยเหรอ มันจะไม่โผล่มาจริงๆดิ อมยิ้ม อ่ะ โอ้โห บาวปลากระทงเลยละปลาปลาฉลามอีกแล้ว เด็กประถม โอ้โห ไอตัวนี้ผมแม่งแม็กไปแล้วว่ะไอดีหลัก ป้องกันตัว เตียวหุย ฐานยามไม้ โอ้โห นี่ไดโนเสาร์สุดอีกแล้ว ชุดน้ำ ชุดดำน้ำปิดท้ายแล้วก็จบ อะไรกันนี่ <laughs> อะไรกันนี่ ทำไมมันเงียบขนาดนี้นะครับผม อ่ะ เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ โอ้โห พันสี่ร้อยห้าสิบ ใบ แสงไม่ออกนะครับ เรียกได้ว่าออกยากเหมือนกันฮะ ผมเห็นช่องอื่นเขาเปิดออกง่ายกันจังเลยอะ ช่องอื่นเขาทำคลิปลงนี่คือแบบ โอ๊ย เปิดเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็ได้อะไรเงี้ย ทำไมช่องผมมันสี่ ไอ ดี มัน มันถึงเงียบขนาดนี้ อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ ใครเปิดได้อะไรกันบ้างนะครับ เปิดตู้ไหวพริบพลังว่องไวนะครับ ได้ตัวต้องการกันไหมนะครับ ได้อะไรกันบ้างก็มาพิมพ์บอกกันใต้คอมเมนต์ได้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe กดแชร์นะจ๊ะ จะมีคลิปหน้าในคลิปนี้ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม บ๊ายบายจ้า บ๊ายบายครับ